ครับเรามาเฉลย วิชา soil ข้อที่ 45 กันนะครับ ในโจทย์ข้อนี้บอกว่าสภาพชั้นดินแห่งหนึ่งเป็นดินเหนียวล้วนจากผิวดินจนถึง 15 เมตร ถ้าเราวาดรูปตามที่โจทย์กำหนด อันนี้เป็นผิวดิน แสดงว่าเขาบอกว่า จากนี่มาถึงเนี่ย 15 เมตรเนี่ยเป็นดินเหนียว เป็นเคล นะครับ ระดับน้ำใต้ดินอยู่ต่ำจากผิวดิน ระดับน้ำใต้ดินอยู่ต่ำจากระดับผิวดิน อันนี้เป็นเรือใบว่างั้นเถอะนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้คือ 1.75 เมตร เขาบอกว่าหน่วยน้ำหนักของดินเหนือระดับน้ำใต้ดินมีค่าเท่ากับ 18.5 กิโลนิวตันต่อลูกบาศก์เมตรอันนี้บอกว่าถ้า มีน้ำใต้ดินเนี่ยดินที่อยู่ข้างบนเนี่ยแกมมาจะเป็น 18.5 กิโลแสดงว่าตอนนี้ เราก็บอกได้เลยว่าตัวนี้ แกมมาเท่ากับ 18.5 กิโลนิวตัน ต่อลูกบาศก์เมตรเห็นไหมเขาบอกแล้วนะครับ ส่วน หน่วยน้ำหนักของดิน ที่อิ่มตัว เท่ากับ 19.4 กิโลนิวตันก็แสดงว่าแกมมาตัวข้างล่างใต้น้ำเนี่ย ดินอิ่มตัวแกมมาตัวนี้เราเรียกว่าแกมมา saturate นะครับเท่ากับ 19.4 กิโลนิวตัน ต่อลูกบาศก์เมตร สำหรับน้ำนั้นแกมมา water อันนี้คือแกมมา water อันนี้คือแกมมา water อันนี้คือแกมมา water เท่ากับ 9.81 กิโลนิวตัน ต่อลูกบาศก์เมตร เดี๋ยวเราจะต้องมาเอามาใช้นะครับ เขาบอกว่าถ้าพารามิเตอร์สำหรับกำลังรับแรงเฉือนด้วยวิธีมอร์คูลอม shear strength มีค่า C เท่ากับ 6 กิโลนิวตันต่อตารางเมตรและ phi คือมุมของแรงเสียดทานนะครับ อยู่ที่ 10 องศา จงหาค่ากำลังรับแรงเฉือนของมวลดินเดี๋ยวอันนี้เราจะได้คุยกันนะครับ จงหาค่ากำลังรับแรงเฉือน ตัวนี้ก็คืออะไร shear strength นะครับกำลังรับแรงเฉือนของมวลดินเหนียวที่ระดับความลึก 6 เมตรที่ความลึก 6 เมตรอาจารย์เปลี่ยนสีนิดนึงเนาะ6 เมตรสมมติว่ามันอยู่ที่ตรงนี้ ดินที่ว่านี้เรามวลดิน ลึก 6 เมตรจากผิวดินเนาะ จากผิวดินลึก 6 เมตร 6 เมตรลบ 1.75 ก็แสดงว่าจากเนี้ยลงมาถึงระดับตรงนี้ จากตรงนี้แล้วกันเนาะเนี่ยตรงนี้นะครับ คือ4เมตร75เราต้องหาค่าตัวนี้ก่อน ว่า overburden pressure ที่กดลงมา หรือ normal stress นั้นเท่ากับเท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะต้องทราบตัวนี้ก่อนนะครับ เพราะเดี๋ยวเราจะไปเข้าสมการตัวหนึ่งที่หา shear strength เขาถามว่า จงหาค่ากำลังรับแรงเฉือน ถามว่า shear strength ตัวนี้เท่ากับเท่าไหร่ นะเรามีสมการ shear strength เท่ากับอะไร shear strength เท่ากับ C บวก sigma tan phi เราอาจารย์ขออนุญาตมาเขียนตรงนี้นะครับในหน้าถัดมา ถ้าเราจำเรื่อง strength shear strength เวลาพอดกราฟระหว่าง shear กับ normal stress ถ้าเราเห็นกราฟที่แกน y เป็น shear เป็น tau ตัวนี้สัญลักษณ์นะครับ แกนนอนเป็น normal stress ตั้งฉากเนี่ย ซึ่งส่วนใหญ่มักจะเป็น vertical stress ถ้าเรา นำดินไป ทดสอบหลายๆตัว หลายๆตัวอย่างอะไรก็แล้วแต่นะครับ อาจจะไม่จำเป็นจะต้อง เราก็อาจจะได้เป็นรูปลักษณะแบบนี้อย่างเงี้ย เราจะได้เส้นกราฟเส้นหนึ่ง เป็นเส้นโดยประมาณว่าเป็นเส้นตรง สมการเส้นตรงเส้นนี้คือ shear เท่ากับ C บวก sigma tan ของมุม phi C คือ cohesion คือในกราฟคือตัวนี้ ส่วนมุม phi อาจารย์เปลี่ยนเป็นสีดำมุม phi คือมุมนี้ มุม phi ซึ่งในโจทย์บอกว่า C เท่ากับเท่าไหร่ครับ C เท่ากับ6C เท่ากับ6นะตัวนี้ กิโลนิวตันต่อตารางเมตร ส่วนมุม phi เท่ากับเท่าไหร่10องศาใช่ไหมครับ ถ้าเราแทนค่า C เท่ากับ6 phi ตัวนี้เท่ากับ10องศาก็เหลือตัวเดียวที่เรายังไม่รู้ค่าคือซิกมาตัวนี้ ไอ้ซิกมาตัวนี้คือแรงกดในที่นี้คือ vertical stress ก็คือตัวนี้ที่อาจารย์มาดูในรูปเขียนในรูปนี้เนาะ vertical stress อาจารย์ คั่นไว้นิดนึงเนาะ ซิกมาจะเท่ากับอะไรครับถ้าเราคำนวณ vertical stress หรือ overburden pressure ไปถึงมวลดินที่ต้องการที่ความลึก6เมตรตามที่โจทย์ระบุ ที่อาจารย์ขีดตัวนี้ ซิกมาจะเท่ากับแกมมาตัวแรกเลย คูณด้วยอะไรครับคูณด้วย เหนือน้ำใช่ไหม แกมมาตัวแรกคือตัวนี้ใช่ไหม แกมมา 18.5 เนี่ยคูณด้วยอะไรคูณด้วย ใส่เครื่องหมายคูณแล้วกันนะครับ เดี๋ยวอาจารย์ลบนิดนึงเนาะ นะครับ คูณด้วยอะไร 1.75 แล้วบวกด้วยแกมมาตัวถัดไปเขาต้องการภาวะ ที่อยู่ ใต้น้ำตรงนี้เพราะฉะนั้นแกมมา saturate ดินที่อยู่ในน้ำลบด้วยแกมมาน้ำ ทั้งหมดนี้คูณด้วยอะไรครับ คูณด้วย 4.75 จะเป็น effective ใส่ dash ลงไป เราเรียกว่า effective overburden pressure ถ้ามีแกมมา saturate ลบด้วยแกมมาน้ำเนี่ยนะครับ จะหมายถึง effective stress effective หรือหน่วยแรงประสิทธิผล effective overburden pressure นั่นเอง ในแนวดิ่งนะครับ ดินที่ทับกันลงมาเฉยๆ ไม่นับน้ำว่างั้นเถอะ เมื่อแทนค่า sigma dash จะเท่ากับเท่าไหร่ครับ sigma dash จะเท่ากับ 18.5 คูณด้วย 1.75 บวกด้วยแกมมา saturate คือเท่าไหร่ 19.4 ใช่ไหมครับ 19.4 ลบด้วยแกมมาน้ำคือ 9.81 กิโลนิวตันต่อลูกบาศก์เมตร คูณด้วยอะไร คูณด้วย 4.75 เท่ากับเท่าไหร่อาจารย์คูณไว้แล้ว เท่ากับ 32.38 บวกด้วย 40.76 รวมกันเบ็ดเสร็จจะออกมาเท่ากับ 73.14 กิโลนิวตันต่อตารางเมตรใช่ไหมหน่วยของ stress เอาแล้วนะ ได้ตัวนี้มาแล้ว เอาตัวนี้แหละครับมาแทน ดังนั้นเราจะได้ว่า shear ที่โจทย์ต้องการจะเท่ากับ 6 บวกด้วย 73.14 คูณด้วย tan ของมุมฟรีคือคูณด้วย tan 10 องศา ผลลัพธ์ออกมาเท่ากับ 6 บวกด้วยอะไรครับ 12.90 ออกมาเท่ากับ 18.90 กิโลนิวตันต่อตารางเมตร อันนี้คือคำตอบนะครับ พูดง่ายๆ เขากำลังหาต้องการให้เราหากำลังรับแรงเฉือนในภาวะที่ effective นะครับ effective คือกำลังรับแรงเฉือนในภาวะที่ดินมาอยู่ใต้น้ำต้องหักน้ำออกนะครับ อันนี้ก็คือคำตอบนะครับสำหรับโจทย์ข้อนี้นะครับ แล้วคอยติดตามหัวข้อถัดไปนะครับ ตอนนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ